คุณสมบัติของอรหัตตมรรคบุคคล ผู้ตั้งอยู่ในอรหัตตมรรค ติเหตุกจิต ปฏิสนธิด้วยวิบากจิต สิบสาม แบบ วิถีจิตเกิดได้ สามสิบห้า แบบ สามสิบห้า อาการ วิถีจิตเกิดขึ้นไม่ได้ ห้าสิบสี่ แบบ ห้าสิบสี่ อาการ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาทำความรู้จักกับอรหัตตมรรคบุคคล หรือบุคคลที่ตั้งอยู่ในการเจริญอรหัตตมรรค ทั้งกายสักขี ทิฏฐิปัตตะ และสัทธาวิมุตติ ว่าพวกท่านเหล่านั้นจะมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วยปฏิสนธิจิตของพวกท่านเหล่านั้น ปฏิสนธิจากติเหตุกจิต คือมีสามเหตุ อโลภะ อโทสะ และอโมหะ ปฏิสนธิด้วยวิบากจิต สิบสาม แบบ ในแบบใดแบบหนึ่ง ได้แก่ มหาวิบากญาณสัมปยุตสี่ และมหัคคตวิบากจิต เก้า โดยที่มหาวิบากญาณสัมปยุตสี่ จะปฏิสนธิในภูมิใดภูมิหนึ่ง คือ กามสุคติเจ็ด อันได้แก่ มนุษย์หนึ่ง และสวรรค์หก ถ้าปฏิสนธิมาจากมหัคคตวิบากเก้า จะไปปฏิสนธิในภูมิใดภูมิหนึ่งจากสิบเก้าภูมินี้ได้แก่ รูปภูมิสิบห้า ยกเว้นอสัญญาภูมิ และอรูปภูมิสี่ ดังนั้นในอรหัตตมรรคบุคคลจะมาจากภพภูมิต่างๆได้ทั้งสิ้น ยี่สิบหก ภพภูมิ ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เมื่อได้รู้จักที่มาของพวกท่านเหล่านั้นแล้ว ก็มาดูว่าวิถีจิตของพวกท่านจะเกิดแบบไหนได้บ้าง และแบบไหนจะเกิดขึ้นไม่ได้บ้าง โดยการพิจารณาจากวิถีจิตอย่างย่อ แปดสิบเก้า อาการ หรือท่านใดที่กำลังเจริญอรหัตตมรรคอยู่ จะได้ดูจิตดูใจของตนเองเปรียบเทียบไปด้วย สำหรับวิถีจิตที่เกิดขึ้นได้นั้น จะมี สามสิบห้า แบบ สามสิบห้า อาการ ดังนี้ อเหตุกจิต สิบแปด มหาวิบากจิต แปด มหากิริยาจิต แปด และอรหัตตมรรคจิต หนึ่ง รวม สามสิบห้า แบบ โดยจิตของพวกท่านจะเกิดขึ้นได้ ขณะจิตละหนึ่งดวง ในแบบใดแบบหนึ่งนี้ ใน สามสิบห้า แบบนี้วนเวียนกันไปได้เรื่อยๆ ถ้าอรหัตตมรรคจิตเกิดขึ้นเมื่อใด และดับลงไปแล้ว ก็จะเกิดอรหัตผลจิตตามมาทันที โดยไม่มีจิตอื่นมาคั่นกลาง เรียกว่าเป็นอกาลิโก จะเห็นว่าในอรหัตตมรรคนี้ จะไม่มีอกุศลจิต และ กุศลจิตเกิดขึ้นมาเลย เนื่องจากพวกท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่อยู่เหนือบุญ อยู่เหนือบาปทั้งปวง หลุดพ้นจากสังสารวัฏที่เป็นทุกข์ไปได้แล้ว จึงเหลือเพียงอเหตุกจิต วิบากจิต และกิริยาจิตเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นมาได้ สำหรับวิถีจิต ที่จะไม่เกิดขึ้นมาเลย ในการเจริญอรหัตตมรรค มีทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ แบบ ห้าสิบสี่ อาการ ได้แก่ อกุศลจิต สิบสอง มหากุศลจิต แปด มหัคคตกุศลจิต เก้า มหัคคตกิริยาจิต เก้า มหัคคตวิบากจิต เก้า และ โลกุตระจิตอีก เจ็ด รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ แบบ ห้าสิบสี่ อาการ ที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย